สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788นะครับผมพอดีไปรับมาเหรียญหนึ่งอันนี้เคยลงคลิปแล้วเนาะ อันนี้เป็นงานหน้ากากนะครับราคาหลักร้อยเนาะครับผมเนาะ ใครสนใจก็ทักมาอันดับแรกเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมที่รับชมติดตามรับชม รับฟังเนาะซื้อขายกับผมเนาะครับผมก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเนาะครับผม300กว่าคนเนาะที่กดติดตามเนาะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเนาะครับผม แล้วก็ ขอขอบพระคุณเนาะ พี่เก๋พี่นุเนาะแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านเนาะที่ไว้ใจผมเนาะครับผมเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ใครอยากซื้อขายกับผมก็สแกน ไลน์ตามนี้เนาะครับผมแล้วก็ทักมาเนาะไม่งั้นก็ ลองค้นหาเบอร์ก็ได้เนาะครับผมถ้าสแกนไม่ได้เนาะครับผมค้นหาเบอร์นี้เนาะครับผมเนาะก็จะขึ้นของน้องอันนี้หมายเลขบัญชีน้องมีหมายเลขเดียวเนาะครับผมหรือโทรมาก็ได้เบอร์นี้ครับผม อันนี้เวลานี้ก็เป็นเวลาที่สะดวกอาจจะคุยได้นานมากที่สุดเนาะครับผมเนาะก็ เผื่อใครสนใจอะไรยังไงเนาะครับผมถ้านอกเหนือจากนี้ก็ลองทักมาเนาะครับผมถ้าน้อง ว่างรับสายหรือไงก็ <coughs> ทักมาคุยกันได้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องรับสายถ้าน้องรับสายไม่ได้น้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะ นี้เราจะมาดู เสือนินจาเนาะเนื้อปอกลูกปืนหน้ากากนวะเนาะครับผมเป็นงานหน้ากากราคาหลักร้อยครับผมยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมก็สวยๆนะครับผม เนาะ อันนี้จะมาชม พญานาคปอกลูกปืนเนาะครับผมตำหนิอันนี้มีไอ้ตรงนี้ครับผมมันคล้ายๆเป็นบล็อกขยื่นเนาะครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจก็หลักร้อย เนาะครับผมเนาะก็ลองทักมาเนาะครับผมปอกลูกปืนครับผม นี่ครับตำหนิตรงนี้ก็มีทุกเหรียญเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ คมชัดครับผมเนาะ ไม่ต้องกลัวครับผมของแท้ครับผมน้องรับประกันแท้เนาะครับนี่ครับเหรียญอันนี้เนื้อปอกลูกปืน นะครับผมบางคนจะเป็นเขาเรียกว่าเอาไป ขัดนะครับไปขัดหรือไปอะไรมันจะเป็นเงาเงาเหมือนทองคำเลยครับเนาะ อันนี้1077เนาะ ก็เลขก็สวยอยู่ครับมีโค้ดมีอะไรถูกต้องนะครับผมเนาะ นี่ครับ ตัวยันอักขระชัดเจนเนาะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ เนื้อนูผิวตึงๆเนาะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาราคาหลักร้อยเนาะครับผมเนาะน้องจะลดให้เพราะมันไม่สวยเท่าไหร่เนาะมันตำหนิตรงนี้หน่อยนึงเนาะเพราะมันเป็นบล็อกขยื่นหรือไงนี่แหละน้องก็อันนี้เนาะแต่ก็หายากนะครับ <laughs> บล็อกแบบนี้เนาะ อันนี้เรามาชมเสือนินจาเนาะครับผมเนาะทำไมที่เรียกเสือนินจาก็เพราะมันเป็นเหมือนดาวกระจายเนาะเหมือนของนินจาเนาะ หลวงพ่อก็เลยเรียกเสือนินจาเนาะเป็นวิชาเอกของหลวงพ่อนะครับผมเนาะของไอ เสือตัวที่6นะครับผมข้างล่างนี่ ครับ อันนี้จะเป็น ถอดแบบมาจากกล้องผมโฟกัสเดี๋ยว ถอดแบบมาจาก ไอ ลายสักเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนี่จะไม่มีชื่อหลวงพ่อข้างล่างเห็นไหมครับตรงนี้ตรงข้างล่างเสือตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เนาะ จะเป็นชื่อหลวงพ่อโดยตรงเลยครับผมเนาะจะเป็นเสือประจำตัวหลวงพ่อจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสือเอกของหลวงพ่อครับผมอันนี้มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ1506ครับผมเนาะ นี่ครับ เลี่ยมเก็บผิวอย่างดีนะครับผม ก็ราคาหลักร้อยเนาะครับผม นี่ครับชื่อหลวงพ่อติด เสือก็คมชัดครับผมมียันตรงคอ นี่ครับ คือว่าโฟกัสวะ นี่ครับสวยตัวยันชัดเจน นี่ครับโค้ด เป็นเขาเรียกเสืออมตะเนาะ รุ่นแรกก็ประสบการณ์ รุ่นแรกก็มีประสบการณ์ตั้งแต่ปั๊มเหรียญเนาะครับผมเนาะเพราะมันเป็นเสือประจำเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิชาเอกของหลวงพ่อเนาะรุ่นแรก ผมเคยเอาลงแล้วเดี๋ยวถ้าน้องได้ของมา น้องจะเอามาลงให้ชมใหม่อีกเนาะ รุ่นแรกก็จะปั๊มไอตอนปั๊ม ไม่ได้นะครับลงปั๊มได้เรียกหลวงพ่อได้ ไอเขาเรียกว่าอะไรได้ เชิญหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อไปดูนะครับผมตอนปั๊มเนาะครับตอนปั๊มเหรียญเนาะ เพราะว่าไอเขาเรียกว่าอะไรแท่นปั๊มมันทรุดลงเนาะครับผมเนาะปั๊มไม่สามารถปั๊มเหรียญได้เนาะ ทำยังไงก็ทรุดลงทรุดลงเนาะเขาปั๊มเหรียญมาเป็นร้อยเป็นพัน ก็ไม่ทรุดเนาะครับผม <laughs> มาปั๊มเหรียญหลวงพ่อนี่เขาอึ้งเลยเนาะ เขาทรุดลงเลยครับเนาะก็ต้องได้ซ่อมแซมกันหนักเลย ก็เลย หลวงพ่อก็ได้ไปจัดการเนาะ ก็เลยต้องได้ออกเหรียญมา ครับก็เป็นตำนานเหมือนกันครับผมเสือไอตัวที่6ไอเหรียญแรกเนาะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าอะไรทรงใบเสมาหรือไงเนี่ยเนาะ ครับผมอันนี้ก็ชัดเจนตัวยันครบสูตรครับตามที่สักนะครับถ้าใครไม่มีโอกาสมาสักก็เสือตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมเนาะเสือตัวที่6เสือออกล่าเหยื่อเนาะครับผมเนาะ เสือล่าเหยื่อ เนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ผมได้เหรียญมาแค่นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าน้องมีเหรียญอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวน้องจะเอามาให้ชมอีกเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผม